คนเราเกิดมาเพื่ออะไร เป็นเรื่องสั้นดีๆ ที่ชวนให้น่าคิดกันนะครับ ชีวิตเราสั้นนัก ทุกเรื่องราวนั้นไม่เที่ยงไม่แน่นอน ผ่านไปหนึ่งวัน ชีวิตเราก็น้อยลงหนึ่งวัน มีชีวิตหนึ่งวัน ก็ขอให้มีกำไรหนึ่งวัน มารับฟังกันเลยครับ คนเราเกิดมาเพื่ออะไรคนจำนวนถึงร้อยละเก้าสิบเก้า ล้วนไม่รู้ถึงความลับสิ่งนี้ วุ่นวายมาทั้งชีวิต อะไรถึงเป็นของคุณ คนร้อยละเก้าสิบเก้าล้วนผิดพลาดอยู่ ชีวิตมนุษย์วิ่งเต้นอย่างเหน็ดเหนื่อยบนหนทาง ถ้าคุณสามารถเข้าใจสักหน่อยกับคำพูดครั้งนี้ ชีวิตครึ่งหลังของคุณน่าจะสามารถทะลุปลุกโปร่งอย่างมากมาย ชีวิตมนุษย์ในโลกเป็นดั่งพืชหญ้าในปีหนึ่งหนึ่ง อะไรถึงจะเป็นสิ่งที่คุณมีในครอบครอง เงินทองไม่ใช่ หลังจากคนเราจากไป เงินก็กลายเป็นเศษกระดาษ เอาไปไม่ได้ และใช้ไม่ได้ บ้านไม่ใช่ หลังจากร้อยปี บ้านก็กลายเป็นของตั้งโชว์ที่เย็นเยือก คุณก็ไม่สามารถที่จะใช้บ้านพักอาศัยได้อีกต่อไป คนรักก็ไม่ใช่ หากไม่มีความรัก สามีภรรยาก็เลิกกัน หากเปลี่ยนใจ คนรักท้ายสุดก็กลายเป็นคนนอกชีวิตหนึ่งของคนเรานี้ สิ่งที่เป็นของตนเองจริงๆนั้น ก็มีเพียงสองสิ่ง หนึ่ง คือร่างกายของคุณ อีกหนึ่ง คือจิตใจของคุณ ยามที่มีชีวิตอยู่ ร่างกายออกแรง หลังจากคนเราจากไป ร่างกายก็กลายเป็นขี้เถ้า ตั้งแต่เกิดมาจนกระทั่งตายไป มีเพียงร่างกายที่ไม่พรากไม่ทิ้งตนเอง ดังนั้นไม่ว่าเงินจะเยอะหรือเงินจะน้อย ให้สุขภาพแข็งแรงก็พอ ไม่ว่าจะรวยหรือจะจน จิตใจเบิกบานก็พอ อย่าถูกทรัพย์สินเงินทอง ทำให้ร่างกายทรุดโทรม อย่าเพราะเรื่องหยุมหยิมมาส่งผลกระทบจิตใจของเรา ชีวิตนี้สั้นนัก ทุกเรื่องราวไม่เที่ยงไม่แน่นอน ผ่านไปหนึ่งวันก็น้อยลงอีกหนึ่งวัน มีชีวิตหนึ่งวันก็กำไรหนึ่งวัน เรามาย้ำเตือนตัวเราเองกันอีกครั้งนะครับ คนเราเกิดมาเพื่ออะไร เป็นข้อคิดที่ดีมากเลยนะครับ คนจำนวนร้อยละเก้าสิบเก้าล้วนไม่รู้ความลับสิ่งนี้ วุ่นวายมาทั้งชีวิต อะไรถึงเป็นของคุณ คนจำนวนร้อยละเก้าสิบเก้าล้วนผิดพลาดอยู่ ชีวิตมนุษย์วิ่งเต้นอย่างเหน็ดเหนื่อยบนเส้นทางของชีวิต ถ้าหากคุณสามารถเข้าใจสักหน่อยกับคำพูดในครั้งนี้ ชีวิตครึ่งหลังของคุณน่าจะสามารถทะลุปรุโปร่งอย่างมากมายทีเดียว ชีวิตมนุษย์ในโลกเป็นดั่งพืชหญ้าในปีหนึ่งหนึ่ง อะไร ถึงจะเป็นสิ่งที่คุณมีในครอบครอง เงินทองไม่ใช่ เพราะหลังจากคนเราจากไปนั้น เงินก็กลายเป็นเศษกระดาษ เอาไปไม่ได้ และใช้ไม่ได้ บ้านก็ไม่ใช่ หลังร้อยปี บ้านก็กลายเป็นของตั้งโชว์ที่เย็นยะเยือก คุณก็ไม่สามารถที่จะใช้บ้านพักอาศัยได้อีกต่อไป คนรักก็ไม่ใช่ หากไม่มีความรัก สามีภรรยาก็เลิกกัน หากเปลี่ยนใจ คนรักท้ายสุดก็กลายเป็นคนนอก ซึ่ง ชีวิตหนึ่งของคนเรานี้ สิ่งที่เป็นของตนเองจริงๆ ก็มีเพียงสองสิ่ง หนึ่ง คือร่างกายของคุณ อีกหนึ่ง คือจิตใจของคุณ ยามที่มีชีวิตอยู่ ร่างกายออกแรง หลังจากคนเราจากไป ร่างกายก็กลายเป็นขี้เถ้า ตั้งแต่เกิดมาจนกระทั่งตายไป มีเพียงร่างกายที่ไม่พราก ที่ไม่ทิ้งตัวเราเอง ดังนั้นไม่ว่าเงินจะเยอะหรือเงินจะน้อย สุขภาพแข็งแรงก็พอ ไม่ว่าจะรวยหรือจะจน จิตใจเบิกบานก็พอ อย่าถูกทรัพย์สินเงินทองมาทำให้ร่างกายของเราทรุดโทรม อย่าเพราะเรื่องหยุมหยิม ที่จะมาส่งผลกระทบจิตใจของเรา ชีวิตนี้สั้นนัก ทุกเรื่องราวไม่เที่ยงแท้ไม่แน่นอน ผ่านไปหนึ่งวันก็น้อยลงหนึ่งวัน มีชีวิตหนึ่งวันก็ถือว่ามีกำไรหนึ่งวัน ขออย่าลืมว่า ชีวิตหนึ่งของคนเรานั้น สิ่งที่เป็นของตัวเราเองจริงๆก็คือ หนึ่ง ร่างกายของเรา สอง จิตใจของเรา ยามที่มีชีวิตอยู่ ร่างกายออกแรง แต่ถ้าเราจากไปแล้ว ร่างกายก็จะกลายเป็นขี้เถ้า ตั้งแต่เกิดมาจนกระทั่งตาย มีเพียงร่างกายเรา ที่ไม่พรากที่ไม่ทิ้งไปจากเรา ขอให้มีสุขภาพแข็งแรง ไม่ว่าเงินจะเยอะหรือเงินจะน้อย ไม่ว่าจะรวยหรือไม่ว่าจะจน ขอให้จิตใจนั้นเบิกบานก็พอ และชีวิตนี้สั้นนัก ทุกเรื่องราวไม่เที่ยงแท้ ไม่แน่นอน ผ่านไปหนึ่งวัน ก็น้อยลงไปหนึ่งวัน มีชีวิตหนึ่งวันก็ถือว่ามีกำไรหนึ่งวัน ขอขอบคุณเพจผูกธรรมสัมพันธ์เป็นอย่างยิ่งนะครับ ที่ขออนุญาตนำมาถ่ายทอดอีกช่องทางหนึ่ง และขอขอบคุณผู้ฟังทุกท่านที่ได้ติดตามมาโดยตลอดนะครับ ก็หวังว่านำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้เลยนะครับ มีชีวิตอีกหนึ่งวันก็ถือว่ามีกำไรหนึ่งวัน ขอขอบคุณมากๆครับ สวัสดีครับ